ค่ะ เราจะใช้โบทานิก้านะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากข้าวกล้องหอมมะลิ ข้าวโพดผง ถั่วเหลืองผง ข้าวเหนียวผง แล้วก็ข้าวสาลีผงค่ะ หลายท่านคงประหลาดใจนะคะ ที่ดิฉันแนะนำโบทานิก้าสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อน ซึ่งจริงๆแล้วดิฉันจะมีคำแนะนำอยู่เสมอนะคะ ว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ ไม่ควรที่จะทาน ถั่วเหลือง แต่สำหรับโบทานิก้านี้ค่ะ เป็นการผลิตด้วยกระบวนการผลิตสมัยใหม่ที่เรียกกันว่าไฮโดรไลซิสนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีการคัดเอาสิ่งที่จะสร้างความระคายเคืองเอาออกแล้ว ดังนั้นคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ ก็สามารถจะทานได้ วิธีการทานนะคะ เราจะตักผงโบทานิก้านะคะ ซึ่งมีช้อนอยู่ใน กระป๋องเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ โรยลงไปบนผิวน้ำแบบนี้ ถ้าปกตินะคะ เราจะทานกันเนี่ย คือหนึ่งช้อนครึ่ง จะชงได้ประมาณ สี่สิบ แก้วนะคะ เราจะโรยลงไปบนผิวน้ำค่ะ สำหรับน้ำในครั้งนี้นะคะ เราจะใส่หนึ่งแก้วนะคะ แล้วเราก็จะคนเล็กน้อยที่ด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะให้ผงโบทานิก้าซึ่ง เขามีความละเอียดนะคะ ให้เขาซึมน้ำแล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที ค่ะ ให้เขากระจายตัวนิดนึง ตั้งทิ้งเอาไว้ค่ะ ถ้าในกรณีที่เป็นมื้อเช้าเราก็จะใช้ชงน้ำโบทานิก้าอันนี้ค่ะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จะเห็นได้ว่าจะเป็นน้ำสีขุ่นๆแบบนี้ และเขาก็จะค่อยๆตกตะกอนลงข้างล่างนะคะ คือเขาจะพองตัว เราตั้งทิ้งเอาไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาเครื่องดื่มนี้นะคะ ครึ่งแก้วนี้ ถ้าเป็นมื้อเช้าค่ะ เราจะผสมกับไข่ขาวดิบ โดยเราชงไข่ขาวดิบกับน้ำร้อน ครึ่งแก้ว แล้วเราก็จะใช้ตัวโบทานิก้านี้นะคะ ครึ่งแก้ว ถ้านำสองอย่างนี้มาผสมกัน แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนิดนึง มันจะกลายเป็นยาปลุกไฟธาตุ ซึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาระบบย่อย ก็จะสามารถที่จะ ใช้ได้ดี แล้วก็คนที่มีปัญหาติดเตียงค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ หลังจากที่เราแช่โบทานิก้าไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราก็จะคน ตอนนี้ก็คือเขาพองตัวได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าปกติเราดื่มค่ะ เป็นวันหนึ่งสามเวลานะคะ เช้ากลางวันเย็น เฉพาะมื้อกลางวัน กับมื้อเย็นค่ะ เราก็จะชงกับน้ำอุ่นแบบนี้แล้วก็ดื่มเลย แต่ถ้าเป็นมื้อเช้านะคะ เราก็จะใช้ไข่ขาวดิบ ตอกใส่แก้ว แล้วก็ กดน้ำร้อนใส่ แล้วก็ตีให้ไข่ขาวแตก หลังจากนั้นก็เอาไข่ขาวดิบตรงนั้นนะคะ ที่สุกในระดับหนึ่งเนี่ย มาผสมกับโบทานิก้านี้ ใส่พริกไทยนิดนึงค่ะ แล้วก็ดื่ม มันจะมีสรรพคุณเป็นยาปลุกไฟธาตุค่ะ โบทานิก้าที่ชงเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราแช่เอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะมีสีขุ่นๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คน เราสามารถที่จะดื่มโบทานิก้าเนี่ยค่ะ ได้วันหนึ่งหลายเวลาก็ได้นะคะ เท่าที่เราต้องการ แต่ถ้าเผื่อบางท่านเนี่ยค่ะ งดมื้อเย็น เราก็สามารถจะทานโบทานิก้ากับกล้วยน้ำว้า ก็จะช่วยให้เราไม่หิวมากขึ้น แล้วก็ได้สารอาหารที่เพียงพอ ดื่มด้วยกันค่ะ ดื่มง่ายค่ะ แล้วก็รสจืดนะคะ จะไม่ผสมน้ำหวานใดๆทั้งสิ้น เพื่อสุขภาพค่ะ